สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผม vear นะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Battlefield V นะครับผมกับปืน KE7 นะครับผม เป็นปืนที่เป็นปืนกลหนักนะ แต่ลูกกระสุนน้อยมาก ผมบอกเลยว่า ผมจะมารีวิวปืนนี้ เล่นยังไงให้เกิดนะฮะ ก็ต้อง ผมแต่งเต็มนะ ตอนนี้แต่งเต็ม ทุกอย่างเต็มหมดเลย มา ไอ้พวกญี่ปุ่น โยนก่อน ตั้งระเบิดไว้ตั้งระเบิดไว้เผื่อมันดันเข้ามาเหลือเกิน ปกติมันมาไกลขนาดนี้หรอก เราต้องไปจุด C นะฮะ จุด C โอเคไป ทำไมพวกมันเร็วจังวะ ข้ามน้ำ เอ๊ะ ไอเป็ดน้อย เฮ้ย หาย เฮ้ย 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 ทำไมมันรอดวะ แอะ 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 รอดได้ไง รอดได้ไง มันดำน้ำได้ไงวะ เลย เอาไป โอเค ในนี้มีคนแน่นอน ไม่มี ไป โอ้ญี่ปุ่นมีไหน ไอ้เชี่ยรถถังมา ขอยังไม่ยุ่งไอ้รถถังนะ เราศูนย์บิวก่อนเลย นั่นไง นี่ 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 เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ อะไร ถอยกลับมาก่อน เราต้องถอยกลับมา อ้าว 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 โอ้ย โอ้ย เยอะไป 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 ยิงทะลุเลย บ้านมันยิงทะลุได้นะ ถอยลงมาก่อน มันเยอะไป เยอะไป โอ้ย โดนลูกโม่มันมา ยังไม่อยาก เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอาวุธอะไรต่อต้านเลย รถถัง โอ้ย ยึดแม่ จะมาสู้ปืนพี่เหรอน้อง มา อ๋อหอย ปืนมันรัวเหลือเกิน โอ้โห เหี้ยอื้อเลย มันจะยึดเราแล้ว มันจะยึดเราแล้ว โอ้ย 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 อุ้ยเหี้ย โดนได้ไงวะ โดนได้เดี๋ยวโอ้ น่าเบื่อว่ะ สวัสดีเพื่อนโปร เอาอะไรของมึงอะไรกับมึง เฮ้ย อะไรครับ hack map อะไรเยอะแยะวะไอ้สัตว์ hack map อะไรเยอะแยะ ปล่อยแม่งยึดไปก่อน สู้ไม่ไหวแล้ว เนี่ยขนาดอะไรวะเนี่ย เห็นกูป่ะก็ไม่รู้ยิงกูโดนตลอดเลย โอ้โห บอกเลยนะทีมมันไม่มีโปรนะ ดูดิดูดิ แม่เย็ด ถอย มาดันต่อดันต่อ โอ้เฮีย โอ้โห ตายกันรัวๆตายกันรัวๆ อันนี้อะไรวะทีมเราเหรอ ก็ทีมเราเนี่ยทำไมมันยิงมาทางเนี้ยโอ้ เฮ้ย ทีมเราเป็นบ้าอะไรวะ เพื่อนเราโดนบู๊ขนาดนี้ เออชื่ออะไรวะ โอ้ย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  โอ้ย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  ผมฆ่าใครได้วะเมื่อกี้ เล่นดีๆไม่ให้เล่น เล่นมาเจอโปอีก เดี๋ยวยังไงก็ตาย เย้ เอาดิมาดิ หายไปอ่ะนิ่งเนี่ยนิ่งนิ่งอุ้ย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  นี่ไง โอ้โหไม่แตกไม่แตกไม่แตกถอยก่อนถอยก่อน นี่ไงนี่ไง ไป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  โอ้ยเฮีย โยนนี่ก่อน แหมเอาไงล่ะเพื่อนเอาไงล่ะเพื่อน เอ้ โอ้โหมึงบังกูแท้ๆเพื่อนเลยตายเพราะมึง โอ้โหรถถังหรือว่าอะไรยิง ยิงข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม ตรงไหนจะไม่ถูกยึดโอ้โหตรงนี้ไงไป ดันขึ้นไป
Take some of these.
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยเร็วๆรีบตื่นก่อนที่โอ้ยเร็วๆ โอ้โหไม่น่าไปช่วยมันเลยกดแล้วมันยกเลิกไม่ได้ไง นอนนิ่งๆไอ้หนู นอนให้พี่ยิง ดันไปดันไป เราจะเอาใหม่เราจะเอาใหม่ ไอ้เหี้ยไม่นิ่งว่ะ
You can use this.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฝั่งนี้ อ๋อ เอาไอ้เหี้ยนี่นอนอยู่ข้างล่างนี่ โอ้ยหลายตัวนี่ว่ะ นอนอะไรตรงนี้ไอ้หนู โอ้ยโอ้ยรีบๆขึ้นดิรีบๆขึ้นดิ ไปไป เกือบตายแล้วเจ็บหนักนะบอกเลย เฮ้ยเหี้ยว่ายน้ำข้ามมาแล้วปล่อยมัน เหี้ยเอาแล้วไปเร็ว reload กัน reload ยิงใครไม่ตายด้วยโอ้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 ย อ๋อ ยอม โอ้ยโอ้ยของจริงว่ะของจริงว่ะ ไปไปไปเอาแจกลูกกระสุนแจกลูกกระสุน โอ้ยเชี่ยดันมาเยอะเลยถอยก่อน ไป เหี้ยรถถังมา แหมต้องถอยแล้วล่ะพวน โอ้โห โอ้โหไม่แตก มากันอีกแล้ว บอกไปเลยว่าลูกกระสุนผมไม่มีวันหมดอ่ะ เอาไปลูกกระสุนไป เอาลูกกระสุนกันไป ยิงกันให้มันๆ ที่มันดันมาแล้ว นอนลงนอนลง คนหมอบเท่านั้นถึงจะรอด เอาเอา มึงไม่เอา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  เอา เอาเอา อะไรไม่รู้มาเยอะแยะแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Here, ammo.
ยอมโอ้ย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  เข้าหัวแต่ไม่ตายเจ็บหนักนะ
Take some ammunition.
แจกลูกกระสุนแจกลูกกระสุน แจกลูกกระสุนไอ้หนู ข้างหลังก็เข้าอีก โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ยังดันอยู่ไหมยังดันอยู่มาไหม มาไอ้หนูมันมาอยู่ว่ะ ไอ้หนูมันมาอยู่ว่ะแต่ไม่แตกว่ะ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยอย่าทิ้งอัวไว้คนเดียว ฝั่งนี้ก็มาว่ะ
Take this while you can.
ไป เครื่องบินอะไรมาวะ เฮ้ยโทมฮอคนี่หว่าเฮียไม่ใช่โทมฮอคไอ้ระเบิด ตุ้ม โอ้โหเฮีย ขี่เป็นอาวุธอ่ะ อ๋อ โอเคโอเคไหนๆมันก็ลงนั่นอ่ะดันนี่แม่งเลย เฮ้ยนี่ของศัตรูนี่หว่า ของศัตรู อ๋อเขายึดเขายึดเขายึด ไปจากอาวุธจากอาวุธจากอาวุธ เฮ้
Enemy tank spotted!
บอกมันบอกมัน ผมว่ามันต้องถอยมาทางนี้แน่นอน เชียมันมาแล้วโอ้โหชนะเราแพ้นี่หว่า <laughs> แต่ก็มันบอกเลยว่ามัน ถึงเราจะแพ้เราก็มันนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างปืนนี้ <sighs> ที่หนึ่งมัน โปเปล่าก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเหี้ยค่าเยอะสัตว์ ที่หนึ่งแล้วโอ้ยเราที่สอง ภูมิใจแล้วเราฝีมือเพียวๆนะฮะ29ตาย18ก็ถือว่า น่าเกลียดนิดๆแต่เราก็ไม่เป็นไร โอเคนะฮะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ จบแต่เพียงแค่นี้นะครับดูสกอร์เราโอเคบ๊ายบายทุกคน แน่ๆคุณไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใครแต่ที่แน่ๆกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยถ้าไม่กดเห็นไหมในมือถืออะไรอยู่ แต่ถ้ากดแล้วก็ขอบคุณนะทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ไป